ครับที่ผ่านมานะสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมา วันเสาร์ท่านรัฐมนตรีลงพื้นที่ เป็นครั้งแรก นะครับที่ระดับสูงได้ลงไปสัมผัสเพื่อ ส่งสัญญาณให้เห็นว่า ภาครัฐเนี่ยตั้งใจที่จะมาร่วมกับพ่อแม่พี่น้อง รวมทั้ง ผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นน่ะหาทางที่จะคลี่คลาย เรื่องที่เป็นประเด็นกันมายาวนานนะครับ แล้วได้ ท่านรัฐมนตรีได้เรียนว่า จะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะซึ่งมีปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและก็ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานและก็มีภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องมาหาจุด ที่ จะเป็นข้อเท็จจริง ที่จะนำเสนอรัฐบาล ว่าในเรื่องที่เรา เขาเรียกว่าหมากาบที่ยาวนานนั้นเนี่ย เมื่อมีข้อเท็จจริงอย่างนี้ มีความคิดเห็นอย่างนี้ รัฐบาล จะมีนโยบายเรื่องนี้อย่างไร นะครับ
กรอบ
นะครับ
รายละเอียดที่ท่านปลัดเป็นประธานร่วมกับ
แล้วขณะนี้นั้นเนี่ยอยู่ในกระบวนการ ที่ ทาบทาม ผู้ที่เกี่ยวข้อง ครับ นะครับ
ในกรอบของการวาง
และในกรอบ ท่านรัฐมนตรีพูดว่า ถ้าตั้งคณะทำงานหรือคณะกรรมการขึ้นมาแล้ว หลังจากที่เปิดประชุมครั้งแรกแล้วนั้น ถ้าเราหา ข้อเท็จจริงได้ ยอมรับกันนะภายในหนึ่งเดือนที่ก็ก็จะนำเสนอรัฐบาล นะครับเพราะหลายๆประเด็นไม่ว่าปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องน้ำต่างๆปัญหาเรื่องอะไรต่างๆมีการดำเนินการในหลายกลุ่มหลายฝ่าย นะครับ ถ้ามาแบกันบนโต๊ะ ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ในทางหลักการในทางวิชาการในทางเหตุผลรับกันไหมรับนะข้อที่หนึ่งผ่าน ข้อที่สองล่ะข้อที่สามล่ะข้อที่สี่ล่ะเพราะฉะนั้นผมเองก็จะประเมินอันนี้แล้วรวมทั้งข้อคิดความเห็นว่าในขนาดนี้นั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะนั้นอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว นโยบายทองคำนั้นจะเดินไปอย่างไร นะครับ
แปลว่าหนึ่งเดือนข้างหน้าจะเคาะใช่ไหมครับว่าจะเดินยังไง
นะ ถ้าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า เรียบร้อยนะครับ เห็นพ้องต้องกันตามสมควรนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะรวมข้อมูลและก็วิเคราะห์และนำเสนอข้อเท็จจริง ให้รัฐบาลนะเพราะว่านโยบายเนี่ย ขณะนี้เราทำตามนโยบายนะ ตั้งแต่ปีห้าสิบบอกว่าเรื่องนี้ ไม่ให้ไม่ให้มีการสำรวจไม่มีการขยายตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่เคยทำนะครับ